สวัสดีครับ ร้าน O-Power หรือว่าเพจโอโซนนะครับ อ่าวันนี้เราจะมาแนะนำจั๊มสตาร์ทโคตรเทพนะครับอ่า จัมเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด แล้วก็ไม่ต้องชาร์จไฟนะครับอ่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะเรามาแนะนำรุ่นนะครับอ่ามีรุ่น สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้จั๊มสตาร์ท สิบสอง โวลต์นะครับอ่าก็ขนาดไซส์ก็ขนาดกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป อ่า น้ำหนักประมาณ ห้า กิโลครับ เบามากครับ ยกถือเดียวมือเดียวสบาย แล้วก็รุ่น สิบสอง และยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อันด้านบนในจั๊มสตาร์ท สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ด้านข้างๆ อันนี้จั๊มสตาร์ท ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อ่า หรือจัมด้านนี้ก็ได้ครับ ยี่สิบสี่ โวลต์เหมือนกันนะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับ มีความพิเศษนะครับ สามารถเชื่อมเหล็กได้ด้วยนะครับ อ่ะ มันเป็นยังไงนะครับ อ่า แล้วก็ก็ต้องมีดราม่าว่า โอ้โห มันเป็นยังไงจั๊มสตาร์ทไม่ต้องชาร์จไฟแล้วก็จัมไม่มีวันหมด อ่า ข้างในมันก็คือเป็น capa นั่นเองครับ หลักการของ capa หรือที่เราใส่ไปนี้ที่เราใส่ไปนี้เป็น super capa ครับ ไม่ใช่ capa ธรรมดา super capa นะครับ ขนาด ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน F นะครับ ก็หน้าที่ของ capa ก็คือมันจ่ายไฟออกไว อ่า มันจ่ายไฟออกไว แล้วก็เข้าก็ไว จ่ายก็ไวนะครับ พูดง่ายๆเข้าเข้าไวออกไวนะครับ ก็เวลาเราสตาร์ทรถนะครับ เราก็ปล่อยคืนเข้ามาสตาร์ทปุ๊บ อ่าสัญญาณเราชาร์จ อ่าวนประมาณนี้นะครับ สตาร์ทได้ถึง สี่ห้า ครั้งติดกันเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องชาร์จนะครับ อ่า แต่ถ้าเราปล่อยชาร์จคืนก็นาทีสองนาทีมันก็เต็มแล้วครับ แต่ถ้าสตาร์ทแค่ครั้งเดียวนะครับ ปล่อยแค่ไม่กี่วินาทีมันก็สตาร์ทคืนมาแบบอย่างรวดเร็วนะครับ นี่คือหลักการของ capa นะครับ แล้วก็ความแรงของมันนะครับ แรงก็แบตเตอรี่อ่าสามสี่เท่าเลยนะครับ เรียกว่าแรงกว่าแบตเตอรี่ทั่วๆไปเยอะนะครับ ส่วนรุ่นนี้ก็ จั๊มสตาร์ททั้งรถบรรทุก รถสิบล้อ รถเทรลเลอร์ หัวลาก รถเก๋ง รถกระบะ ได้ทุกอย่างนะครับ ครอบคลุมนะครับ แล้วก็เอามาเชื่อมเหล็กได้ด้วยนะครับ ด้วย ซี ซี เอ มันสูงนะครับ อ่า แล้วก็ มีความสามารถ หลากหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ มา test ค่า ซี ซี เอ ให้ดูนะครับ ว่ามันทำไมถึงสตาร์ทรถติดนะครับ นี่ครับ อ่ะเราเครื่องวัด ซี ซี เอ มาวัดเลยนะครับ นี่ครับ ถ่ายทำมือเดียวก็นิดนึง อ่ะ นี่ครับ เครื่อง ซี เอ ที่เราใช้ประจำนะครับ อ่ะวัดให้ดูเลยครับ อันนี้เราวัดแบบรวมโหลดภาระทุกอย่างแล้วนะครับ โหลดสายไม่ได้จ้ำที่หัวนะครับ อ่านะครับ ค่าโอห์มสามกว่านะครับ good battery ครับ อ่า ซี ซี เอ หนึ่งพันสามร้อย กว่านะครับ จริงๆแค่สี่ห้าร้อย ซี ซี เอ ก็สตาร์ทติดในนี่พันสามมาแรงก็แบตเตอรี่ สองสาม เท่านะครับ อ่า แต่ถ้าวัดข้างในนะ ถ้าถ้าใครแกะไปวัดหัวคาปานี่ สองพัน กว่านะครับ คาปารุ่นนี้ระดับ สองพัน กว่า ซี ซี เอ นะครับ แต่เรามาวัดแบบแบกภาระที่เรามีสายต่อเข้ามาข้างในอ่ะเขาเรียกว่ามันโหลดสายมันก็จะเหลือพันกว่านะครับ แต่ต้นขั้ว capa เราเป็นคัดเกรดพิเศษนะครับ สองพัน กว่า ซี ซี เอ นะครับ ถ้าวัดที่ต้นขั้วนะครับ อ่านี่ครับ จริงๆตัวเนี้ยเราสามารถถ้าเป็นหัวคีบใหญ่ไม่ต้องถอดนะครับ ก็สามารถคีบที่หัวนี้ได้เลยครับ เพราะมันจะมีร่องอ่าถ้าเป็นหัวคีบใหญ่มันสามารถคีบมีร่องข้างๆคีบได้นะครับ แล้วก็มีหูจับนะครับ หูจับไว้สำหรับยกนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ อาอายุใช้งานยาวนานครับ ห้าถึงสิบ ปีครับ เรียกว่าทนถึกครับ ซื้อกันใช้กันยาวๆอ่าแล้วก็ไม่ต้องคอยชาร์จไฟนะครับ เพราะว่าอ่าถ้าชาร์จอย่างเงี้ยมันเก็บได้สามอ่าสองสามเดือนก็ค่อยเอามาชาร์จเก็บที ถ้าปล่อยให้วนหมดถึงศูนย์นี่เป็นปีก็ไม่ผมว่าอยู่ได้เป็นปีก็ก็ไม่ไม่หมดถึงศูนย์นะครับ คือมันจะหมดประมาณอ่าวนจะอยู่ประมาณเดือนละครึ่งวนประมาณนี้เฉลี่ยละเดือนละครึ่งวนถึงหนึ่งวนนะไม่เกินนี้ครับอ่าก็สองสามเดือนเอามา ถ้าเราไม่ได้สตาร์ทเลยก็เอามาเอามาคีบแบตเตอรี่ทิ้งไว้ทีนึงครับ ก็ไม่ยากนะครับอ่าก็ไม่ต้องชาร์จไฟนะครับ แล้วส่วนอ่าอ่าจัมสตาร์ทแบบแบบที่อ่าเป็นพกพาแบบเล็กๆ เราก็ยังมีขายอยู่นะครับ รุ่นรุ่นสิบห้าโวลต์นะครับ ไปดูตามดูรีวิวเก่าๆได้นะครับ เรามีรีวิวที่ผ่านมาก็ก็ยังขายดี อันนี้ก็ต้องชาร์จไฟนะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ แล้วเก็บไปสตาร์ทอ่าเป็นอ่าที่ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับอ่าก็ไปตามดูรีวิวได้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการสตาร์ทรถแล้วก็การเชื่อมเหล็กนะครับ มันเชื่อมยังไงนะครับอ่าก็ตามนี้เลยนะครับสักติดตามดูภาคสนามเลยครับครับ อ่ะตอนนี้เราก็อ่าได้ทำการเอาจัมสตาร์ทตัวนี้ครับมาเราถอด ขั้วดำแดงออกเพราะว่าตัวคีบมันเล็กครับ แต่ถ้าตัวคีบใหญ่ก็ไม่ต้องถอดครับก็คีบคาหัวได้เลยนะครับ อ่าบวกคีบบวกนะครับ ลบคีบลบนะครับ เราถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับ เราไม่สตาร์ทโดยที่ไม่พันแบตเตอรี่นะครับ test กำลังให้ดูว่ามันแรงนะ สตาร์ทโดยที่ไม่พันแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ อ่ะว่าสตาร์ทได้กี่ทีนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราคีบก่อนนะครับ เราไอตัวนี้จะเปิดเราเปิดดูวนเลยครับ จะได้ดูว่ากี่วนอ่ะ อันนี้วนอยู่อยู่ที่สิบสี่วนนะครับ อ่ะสตาร์ท อ่าอ่าอ่าดับเดี๋ยวสตาร์ทแบบทีๆนะครับเอาสตาร์ท อ่า อ่าดับ สตาร์ทอีก อ่า อ่าดับนะครับอ่าตอนนี้สตาร์ทสามครั้งตกไปหนึ่งโวลต์ครับเหลือสิบสามโวลต์นะครับแต่ถ้าเราพักพักให้มันชาร์จเข้ามันก็สตาร์ทได้ทั้งวันนี้เราสตาร์ทแบบที่ๆโดยที่ไม่มีการพักชาร์จนะครับก็สามครั้งก็ยังเหลือสตาร์ทอีก อ่าดับ อ่าเหลือสิบสองกว่าสตาร์ทอีกทีหนึ่ง อ่า ดับอ่าตอนนี้ก็คืออันเนี้ยผมว่าได้ประมาณสี่ถึงห้าครั้งได้เลยวนเหลือสิบสองนี้ก็พอสตาร์ทได้ครับเพราะว่ามันอ่าเขาเรียกอะไรอะ วนถ้าสิบสองวนขึ้นไปยังพอสตาร์ทได้แต่ถ้าเราชาร์จคืนนะครับเราก็ติดยาวสักหนึ่งนาทีเอาสตาร์ทเลย อ่า อ่า นี่ครับ ปล่อยทีนี้อ่า ปล่อยให้โวลต์มันขึ้นมานะครับ ถ้าโวลต์เหลือน้อยเนี่ย อ่า เราต้องปล่อยไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะ เพราะว่าเราสตาร์ทไปเยอะนะ โวลต์มันเหลือน้อย อ่า รอจนกว่าโวลต์มันจะขึ้นมาถึง อ่า สิบสามจุดแปด หรือ สิบสี่ โวลต์นะครับ ให้ขึ้นได้มากที่สุดนะครับ เราก็เก็บ อ่า เราเก็บไว้นะครับ อันนี้โวลต์จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยสิบ อ่า สิบสามจุดหนึ่ง อ่า ประมาณนาทีถึงสองนาทีนะครับ นอกจากเราสตาร์ทแค่ทีเดียวก็โวลต์มันก็จะตกไม่เยอะนะครับ มันก็ไม่ต้องจะรอนาน รอแค่ไม่ถึงนาทีก็ได้ครับ อันนี้รอนานนิดนึง ประมาณนาทีสองที เพราะว่าให้โวลต์มันขึ้นมานะครับ อ่า ในโวลต์ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ สิบสามจุดแปดแล้วครับ อ่า สักสิบสี่โวลต์ก็พอแล้วครับ อ่า โอเค ดับได้ อ่า นี่มัน อ่า โวลต์ตกไปนิดนึง เหลือ สิบสามจุดเก้า เนี้ยเก็บ อ่า เก็บไว้ประมาณเดือนสองเดือนค่อยมาเอามาสตาร์ททีนึงครับ อ่า มันอยู่ได้ถึงน่าจะสองเดือนได้ครับ ถ้าโวลต์ประมาณเนี้ยก็ยังเก็บมาสตาร์ทได้ครับ ก็ถ้าเราไม่ลืมก็สักเดือนสองเดือนเอามาคีบสตาร์ทสักทีหนึ่งก็ได้ครับ ให้โวลต์มันคืนกลับมานะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราดูรุ่น เรามาดูรุ่น สิบสอง และ ยี่สิบสี่ โวลต์มา test ให้ดูครับ สักครู่ครับ อ่ะ เรามาดูรุ่น อ่า สตาร์ทได้ทั้ง สิบสอง และ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ หรือเป็น super cap สองชุดนะครับ อ่า ข้างล่างเราจะนี้นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ข้างบน สิบสอง โวลต์ แต่เราไม่มีรถบรรทุกนะครับ เลยไม่ได้เอารถบรรทุกมาลองสตาร์ทให้ดู แต่สตาร์ทติดแน่นอนครับ ให้ ให้รถหัวลาก รถเทรลเลอร์ รถสิบล้อ สตาร์ทได้ทุกรุ่น เพราะ ซี ซี เอ มันสูงกว่าแบตเตอรี่หลายเท่าอยู่แล้ว อ่า เราก็เอา สิบสอง โวลต์มาลองสตาร์ทให้ดู ก็หลักการเดียวกันครับ มีวัดโวลต์ แต่นี้มันจะเป็นโวลต์ที่ ยี่สิบหก โวลต์นะครับ เพราะว่า อ่า นี่ครับ โวลต์มันจะสูงนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นอนุกรมกันอยู่นะครับ แต่เราก็สตาร์ทแค่ สิบสอง โวลต์ให้ดูนะครับ อ่า นี่นะครับ ชุดเดิมนะครับ แล้วก็คีบเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เอาสตาร์ท นี่ครับ เนี่ย เหมือนกันครับ อ่า ดับ อ่า สตาร์ทอีก นี่ครับ ก็อย่างเงี้ย เรา เราก็ปล่อยให้โวลต์มันคืน หลักการในการคือปล่อยให้โวลต์มันคืนเข้าไป ก็เหมือนกันกับตัวเมื่อกี้นะครับ อ่า อ่า โอ โอเค อ่า ทีนี้ อ่า จริงๆการสตาร์ท ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย มันสตาร์ทได้ทั้งสองฝั่งคือฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งทางตู้เชื่อมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทำการ อ่า ว-วิธีการต่อตู้เชื่อมให้ดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ เราทำการต่อ อ่า ระบบใช้ตู้เชื่อมให้ดูนะครับ อ่า วิธีการต่อนะครับ อันนี้เราไม่มีรถบรรทุกครับ เราใช้รถปิกอัพ ใช้แบตเตอรี่ลูกเดียวก็ต้องเอามาพ่วงกันนะครับ อันนี้นะครับ ขั้วบวกของแบตเตอรี่ลูกหลักนะครับ เข้าขั้วลบของแบตเตอรี่ลูกที่สองนะครับ แล้วก็ขั้วบวกของแบตเตอรี่ลูกที่สองก็มาเข้าชุด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เป็นการต่อเอาต่ออนุกรมนะครับ ขั้วลบก็มาเข้าจับที่ตัวถังหรือ หรือจับที่ ที่ตัวขั้วลบของแบตเตอรี่ลูก ลูกแรกก็ได้ครับ ก็วนกันเป็นระบบ ยี่สิบสี่ ครับ คนเล่นแบตเตอรี่ก็ต้องรู้ดีว่าต่ออนุกรมยังไงครับ อ่า แล้วก็แบตเตอรี่ถ้าเราชาร์จเต็มใส่รถปิกอัพนะทั้งสองลูกครับ อ่า สามารถ อ่า เชื่อม อ่าลวดเชื่อมได้ประมาณสิบกว่าเส้นถึงยี่สิบกว่าเส้นครับอยู่ที่คุณภาพแบตเตอรี่แต่ละลูกนะครับอ่าเราจะไม่บอกเป็นชั่วโมงครับเพราะว่ามันบอกยากบางคนก็เชื่อมแป๊บๆแล้วไปทำอย่างอื่นต่อเราบอกเป็นว่าเชื่อมได้สิบกว่าเส้นถึงยี่สิบกว่าเส้นครับตามนี้นะครับแล้วถ้าเราเชื่อมมากกว่านี้เราก็ต้องสตาร์ทรถด้วยนะครับ อ่าแต่ทีนี้การสตาร์ทรถเนี่ยมันก็จะชาร์จแค่ลูกเดียว ก็เราก็สตาร์ทเชื่อมไปก่อนถ้าแบตเตอรี่ลูกนี้อ่อนก็ไม่ยากก็แค่เอาขั้วบวกคีบขั้วบวกขั้วลบคีบขั้วลบแล้วเราหยุดทำการเชื่อมก่อนก็พักชาร์จสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแบตลูกนี้มันก็จะ balance กันเองครับมันจะเต็มเสมอกันแล้วเราก็ทำการเชื่อมต่ออ่านี่ครับหลักการอย่างนี้ครับมันก็เชื่อมได้ตลอดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราทำการเชื่อมให้ดูเลยนะครับนี่ครับ เราเปิดอ่าไฟไปแล้วครับอ่าไฟอยู่ที่สิบ สิบหกจุดหกอันนี้สวิตช์นี่เราไว้ให้ดูวัดโวลต์เฉยๆมันไม่เกี่ยวนะครับว่าต้องเปิดไม่เปิดแต่เราเปิดเพื่อดูโวลต์นะครับอ่าการเชื่อมควรเชื่อมไม่ไม่ควรลากยาวควรเชื่อมแต้มๆไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะมีการดึงดึงแบตมาพักที่ที่คาปาและคาปาจ่ายออกนะครับอ่าแต่เราย้ำนะครับอย่าเอาแบตเตอรี่ไปเชื่อมตรงนะครับแบตพังนะครับแผ่นธาตุมันจะช็อตนะครับอ่ามันเชื่อมได้เชื่อมได้แป๊บๆแบตพังแล้วมันไม่คุ้มแบตลูกหลายตังค์ครับแต่เราเชื่อมผ่านคาปามันจะไม่เป็นไรแบตเตอรี่เราจะใช้งานปกติครับเหมือนใช้งานทั่วไปครับมันจะดึงมาแค่นิดเดียวครับอ่ะนี่เราต่อสายยาวอันนี้อ่าเส้นนี้ก็ยาว เจ็ดแปด เมตรนะครับเดี๋ยวทำการเชื่อมให้ดูนะครับ นี่ครับ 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 ควรเชื่อมแบบแต้มๆนะครับ ไม่ควรเชื่อมลากยาวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ควรเชื่อมเชื่อมอย่างนี้นะครับเชื่อมงานแต้มงานแต้มอย่างนี้ครับ เนี่ยแต้มไปเรื่อยอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับเชื่อมอย่างนี้นะครับ นี่ครับเราควรพักบ้างนะครับเพราะว่าให้ให้ไฟคาปามันอ่านี่ครับเดี๋ยวเราเดินไปนะครับ อ่าโวลต์มันจะตกมานิดหน่อยครับ นี่ครับโวลต์จะตกมานิดหน่อยมันก็จะขึ้นแป๊บเดียวมันก็ขึ้นมันจะขึ้นเร็วมากครับ อ่าเชื่อมไปพักไปเชื่อมแต้มอ่าเส้นสองเส้นแล้วก็พักนิดหนึ่งก็เชื่อมต่อหรือถ้าเราเชื่อมแต้มเรื่อยๆมันก็จะเชื่อมได้ตลอดนะครับมันก็ไม่ต้องหยุดก็ได้ครับเชื่อมแต้มเชื่อมแต้มนะครับอ่าเพราะว่าถ้าเราเชื่อมลากยาวๆเลยเนี่ยอ่าแบตเตอรี่มันก็เหมือนโวลต์ตัวเนี้ยมันจะยุบไปเรื่อยๆเพราะว่าแบตมันมันจ่ายไฟมาน้อยอ่ากว่าเพราะ ซี ซี เอ ตัวเนี้ยมันตั้งอ่าเป็นพันสองพัน ซี ซี เอ ครับมันแรงแรงแรงดันมันสูงนะครับอ่ะ อ่าทีนี้อ่าบางคนถามว่าแล้วถ้ารถเข้าไม่ได้อ่าก็ยกแบตเตอรี่ ยกแบตเตอรี่ไปเชื่อมข้างนอกก็ได้ครับเอาแบตไปสองลูกครับแบตเล็กแบตใหญ่เชื่อมได้หมดถ้าแบตเล็กก็ใช้ไฟได้น้อยแบตใหญ่ก็ใช้ไฟได้เยอะถึงแบตเล็กก็เชื่อมได้เหมือนกันเพราะว่ามันแรงอยู่ที่มันแรงที่ตัวนี้มันไม่ไม่ได้แรงที่แบตเตอรี่เดี๋ยวเราเอาแบตเตอรี่เล็กมาเชื่อมให้ดูนะครับว่ามันเชื่อมได้จริงไหมอ่าสักครู่นะครับ อ่ะ นี่เราทำการเอาแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับมา test ให้ดูนะครับแต่เราไม่แนะนำครับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์แอมป์มาน้อยนี่ลูกหนึ่งห้าแอมป์เจ็ดแอมป์เองครับไม่ใช่แบตลิเธียมนะครับแต่ถ้าเป็นลิเธียมนี่เหมาะเลยครับมันเบาและเล็กนะครับแต่แบตมอเตอร์ไซค์นี้ก็อ่าเรามา test ดูว่ามันไม่ได้แรงที่แบตเตอรี่ครับมันแรงที่ตัวนี้ครับมันมาขยายแอมป์สูงที่ที่ตัวนี้นะครับแบตอะไรก็เชื่อมได้ครับอ่าแต่เราแนะนำเป็นแบตรถยนต์หรือไม่แบตลิเธียมถ้ากลัวยกหนักก็ซื้อแบตลิเธียมยี่สิบสี่โวลต์มาชุดหนึ่งนะครับแล้วก็มาต่อเข้าตัวนี้นะครับอ่าแบตอะไรก็เชื่อมได้ครับเรา test ให้ดูเลยครับมันแรงที่ตัวนี้ไม่ได้แรงที่แบตเตอรี่นะครับอ่านี่นะครับ นี่ครับ เนี่ยเชื่อมได้เหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับลากให้ดูเลยครับนี่ครับนี่ครับ เป็นไงครับ มันแรงที่แบตเตอรี่นะไม่ใช่มันแรงที่ที่ตัวกระปาแต่นี้โวลต์มันจะตกเร็วครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันจ่ายไฟได้น้อยอ่าแนะนำเป็นแบตรถยนต์หรือแบตพวกแบตลิเธียมที่ว่ามันอ่ามันมันแอมป์มันเยอะกว่านี้มันแบตลูกห้าแอมป์เองครับเป็นแล้วก็ไม่ใช่แบตลิเธียมนะครับแบตมอเตอร์ไซค์นะครับอ่าแต่ก็เชื่อมได้ครับเพราะว่ามันจะมาขยายอ่าแบตเตอรี่อ่าไซส์ไหนก็ได้ขอให้มีความจุเยอะๆหน่อยถ้าเราเชื่อมเยอะแล้วก็เอาแบตใหญ่เชื่อมน้อยก็เอาแบตเล็กอ่าถ้าเป็นแบตเตอรี่แห้งถ้าท่านประหยัดนะเราแนะนำซื้อลูกสักสิบกว่าแอมป์นะครับรุ่นประมาณสักสิบสามถึงสิบสี่หรือสิบห้าแอมป์นะพวกลูกสิบกว่าแอมป์มาสองลูกอ่ะก็เชื่อมได้เป็นลวดลวดเป็นสิบกว่าเส้นเหมือนกันครับสิบยี่สิบเส้นได้เหมือนกันขอให้เป็นแบตไซส์สักสิบกว่าแอมป์ขึ้นไปเป็นแบตแห้งแทนนะครับของของพวกรถไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไซค์แต่ถ้าได้แบตลิเธียมเยี่ยมเลยครับแบตลิเธียมเป็นอะไรที่ว่าเล็กและนานเบาด้วยอ่าหรือถ้าใครไม่มีมีแบตรถยนต์สองลูกจบเลยครับแบตรถยนต์ก็ราคาประหยัดครับเพราะว่ายกถอดจากรถหรืออะไรก็ได้แต่ถ้าเชื่อมต่อเนื่องก็นู่นนะครับสตาร์ทรถเชื่อมเลยครับเชื่อมได้ทั้งวันนะครับสตาร์ทรถเชื่อมนะครับก็เชื่อมได้ทั้งวันทำตามที่บอกตามคลิปวิดีโอนะครับอ่ะก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวก็อ่าประมวล อ่าตอนจบให้ดูอีกทีนึงครับ อ่ะเป็นไงบ้างนะครับดูรีวิวแล้วสุดยอดเลยไหมครับอย่างรุ่นนี้นะครับถ้าเอาไปใช้กับรถบรรทุกนะครับโอ้โหสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยนะครับเชื่อมกันยาวๆเลยนะครับเชื่อมได้ทั้งวันนะครับเพราะว่าไม่ต้องมาคอยนั่งสลับแบตนะครับมันชาร์จยี่สิบสี่โวลต์อยู่แล้วนะครับอ่าแต่ถ้าอ่าเป็นรถปิกอัพก็ต้องทำตามวิธีนะครับคอยสลับแบตหรือยกแบตข้างนอกมามาเชื่อมนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนสายเชื่อมนะครับอยากให้ใช้คุณภาพสูงๆครับพอเรามาเช็คสายของเราไว้แล้วมันเชื่อมไฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่สายทองแดงนิดเดียวครับตัวนี้อ่าสายเชื่อมราคาประหยัดเราซื้อมาแค่ สามสี่ร้อย เรารีบซื้อมาเอามารีวิวให้ท่านดูแต่เราก็ไม่ได้ดูว่ามันทองแดงมันน้อยนะครับอ่าดูสายเชื่อมที่คุณภาพดีโหเส้นใหญ่กว่ากัน สามสี่ เท่าเลยนะครับเรียกว่าคนละเรื่องนะครับเพราะว่าอย่างตัวเนี้ยโวลต์มันน้อยครับปกติอ่าตู้เชื่อมทั่วไปอย่างนี้นะครับอ่าโวลต์มัน สี่ห้าสิบ โวลต์ในการเชื่อมอันนี้มันโวลต์แค่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก โวลต์นะครับต้องใช้สาย เชื่อมที่ว่าคุณภาพสูงๆหน่อยครับมันจะเชื่อมได้แรงนะครับอ่าถ้าลวดเชื่อมเป็นเป็นเป็นไปได้นะครับหาลวดรุ่นเล็กๆครับ หนึ่งจุดหก สองจุดศูนย์ นะครับหรือ สองจุดหก ก็ยังดีนะครับอ่าอย่าเอาลวดเชื่อมเส้นใหญ่นะครับเพราะว่ากว่ามันจะละละลายเหล็กได้มันอาศัยว่า ซี ซี เอ มันสูงครับมันเลยละลายเหล็กได้ถ้าเป็นแบตเตอรี่ธรรมดาอนุกรมกันสองลูกผมว่ามันก็เชื่อมไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับผมลองดูแล้วแล้วแถม แบตเตอรี่จะพังเอาด้วยนะครับอ่าอาศัย ซี ซี เอ มันสูงครับค่าแอมป์มันสูงมันเลยเชื่อมได้นะครับอ่าแล้วก็สายเชื่อมไม่ต้องมาถามซื้อที่เราไม่ได้ขายนะครับอ่าใครมีสายติดตู้อยู่แล้วครับซื้อตู้เชื่อมคนเป็นช่างก็ต้องมีสายอยู่แล้วครับก็เอามาใส่ได้เลยถ้าจำเป็นต้องซื้อจริงๆก็ซื้อสายที่เป็นคุณภาพสูงๆหน่อยครับราคาก็อ่าแพงๆนิดนึง เจ็ดแปดร้อย หรือพันกว่าบาทอย่างนี้ครับ สามสี่ร้อย ซื้อมาอาจจะไฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับก็ตามงบประมาณครับส่วนสายจัมสตาร์ทเรามีขายแล้วครับทองแดงแท้ครับเราใช้ทองแดงแท้หัวคลิปอย่างดีครับชุดหนึ่งก็สองร้อยบาทนะครับอ่าเราใช้เป็นสายของอ่าเครื่องเสียงรถยนต์ครับอย่างดีเลยนะครับเป็นทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็การใช้งานแบบไหนก็เลือกเอานะครับส่วนโวลต์ชาร์จนะครับควรควรเก็บไว้สิบอ่าเราชาร์จเก็บให้ได้สักสิบสามโวลต์ขึ้นไปนะครับอ่าถึงเก็บได้นานนะครับยิ่งได้สิบสี่โวลต์ขึ้นไปนี้ยิ่งดีเลยครับเก็บยาวๆนะครับ สามสี่ เดือนเลยนะครับถ้า ชาร์จระดับสิบสี่โวลต์ครับกว่าเพราะโวลต์มันจะยุบเป็นทีละหน่อยทีละหน่อยเดือนละนิดเดือนละหน่อยนะครับอ่าส่วนรุ่นรุ่นอ่ายี่สิบสี่โวลต์ให้โวลต์ชาร์จเข้าเก็บไปได้สักยี่สิบหกโวลต์ครับยิ่งได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดโวลต์ก็ยิ่งดีนะครับอ่ามันก็เก็บยิ่งโวลต์สูงก็เก็บได้นานเราไม่อ่าแต่ถ้าเราเราสตาร์ทอยู่ประจำก็ไม่ต้องเก็บโวลต์สูงก็ได้ครับอ่าก็ก็ฝากด้วยนะครับอ่าวิธีใช้งานเราอาจจะเราจะมีอ่าคู่มือแนบไปให้หน่อยนะครับวิธีการใช้งานก็ก็ไปอ่านดูนะครับอ่าใครต้องการรุ่นไหนใช้งานประประมาณไหนนะครับตามอู่รถเต็นท์รถนี้ใช้งี้ดีมากนะครับทนถึกใช้กันยาวๆนะครับไม่ต้องกลัวพังนะครับเรียกว่าใช้กันยาวๆนะครับอ่าสะดวกสะดวกสบายนะครับอ่ะก็ฝากด้วยนะครับอ่าใครเอาไปรุ่นใช้งานแบบไหนก็เอาเลือกตามคุณภาพนะครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ